หญิงกาญจนีวันนี้หนูจะมาร้องเพ
วันนี้เวลา 17:25 น.
ลง
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มถ้าพูดไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
โปรดให้พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตรวดีจุลานนท์
อ่ะ music
ฮักกันมาแต่โดนแล
เป็นผู้แทนพระองค์ เปิดงานเทศกาลอาหารและไวน์ประจำปีครั้งที่ 17 ณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพ
้วบ่ไม่มีแววเปลี่ยนแปล งไป ตั้งแต่
ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ทำที่นาขี่ไง
เพื่อหารายได้เป็นการกุศลและส่งเสริมให้ไทยเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านอาหารในระดับนานาชาติ
แล้วจังใดคือมาเป็นลายต่าง สิบสิห่าง พี่สาวสิห่างสิจับมือกันอย่างบ่สั่นว่า
โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 กันยายนนี้
หัวใจสวอยน้องบ่หัวสั่น
ในงานมีพ่อครัวชั้นนำระดับโลกจาก 8 ประเทศ
บ่สิบ่เข้าไปกันบ่ได
มาร่วมปรุงอาหารหลากหลายรูปแบบ
้
รายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานครั้งนี้
ใส่ว่าสิบ่ทิมกั
จะร่วมสมทบทุนโครงการลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทย
น ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ
ในพระอุปถัมภ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ
ใส่ว่าสิมี แค่ เฮา
และที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านสันติสุขหมู่ที่ 19 ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย
หนูจะไป ประกวดใบน้องคำลูกทุ่งค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
นายอภัยจันทนจุลกะ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์
บ๊ายบาย
ไปเยี่ยมราษฎรผู้ประสบ